สวัสดีครับเฟรมนะครับผมก็ใน EP ที่ 57 นี้นะครับผมก็ EP นี้เราจะไม่ได้มีการรีวิวอะไรเลยนะครับผมก็จะเข้าสู่ช่วงเนื้อหากันแบบเน้นๆยาวๆเลยนะครับผมก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้เป็นการตอบคำถามแฟนๆนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ถามผมเอาไว้ในกลุ่มนะครับผมในกลุ่มของ Facebook นะครับว่าเขามีเพื่อนกันอยู่ 2 คนเนี่ยเราต้องการจะฝึกซ้อมพัฒนากันด้วยตัวเองเนี่ยโดยที่แบบว่าไม่มีโค้ชแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยพอตีกันได้แล้วอยู่ในระดับประมาณมือ N ต้องการตีประเภทคู่ทีนี้มีโปรแกรมไหนที่จะแนะนำบ้างแล้วก็มีวิธี mindset การตีแบบไหนนะครับผมอันนี้ก็เลยพยายามลองไปคิดดูว่าเราจะออกโปรแกรมให้เขาแบบไหนดีนะครับผมอย่างแรกเลยนะผมสำหรับผมแล้วในหัวข้อวันนี้เราจะเน้นกันที่การคุมพื้นที่ก่อนเลยนะครับผมการคุมพื้นที่เนี่ยก็คืออย่างตัวผมเองเนี่ยจะเน้นการคุมพื้นที่ 4 จุดหลังเพราะว่าเราตีคู่เป็นหลักนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดการคุมพื้นที่ที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ดีจริงๆมันจะต้องสามารถคุม cover ได้ทั้งพื้นที่ทั้งหมดเลยของคอร์ตนะครับผมก็คือแบบเป็นมือเดี่ยวเงี้ยเราจะต้องเน้นการตีกันการแบบคุมพื้นที่ หลายๆคนนะครับผมถ้านึกไม่ออกว่าการตีแบบคุมพื้นที่คืออะไรผมลองให้นึกถึงว่าการตีของวิกเตอร์แอ็กเซเซนละกันวิกเตอร์เนี่ยเป็นคนที่มีสรีระได้เปรียบเพราะว่าเขาตัวสูงแขนขายาวนะครับผมเวลาที่เขาตีเนี่ยเขาจะแบบมีการ plan เกมอะไรก็คือใจเย็นนะครับผมมีแบบแผนในการตีอย่างสมมติเราโดนตีออกโฟเนี่ยถ้าเกิดว่าตาม basic แล้วเนี่ยมันก็ควรจะสไลด์ไป2ครั้งรวบขาแล้วก็ take ตัวตีหรือว่าสลับขาอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าอย่างเวลาที่วิกเตอร์ตีเนี่ยส่วนมากถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่เป็นการ plan เกมหรือว่าดูเชิงหรือว่ายังไม่ได้ช่วงที่แบบว่าได้เปรียบหรือว่าทำจังหวะอะไรแบบนี้ส่วนมากเขาก็จะแค่สไลด์หนึ่งหรือไม่ก็ก้าวขาแค่ขาเดียวนะครับผมแล้วก็ตีไปเสร็จปุ๊บก็แค่ขยับขาขวาเคลื่อนที่ต่อไปด้วยการเดินอะไรประมาณนี้ก่อนนะครับผมดูเชิงก่อนนะครับผมถามว่าทีเนี้ยคนที่สรีระแบบไม่ใช่แบบวิกเตอร์ทำได้ไหมทำได้นะผมอย่างผมเองนะผมก็สามารถคุมพื้นที่ได้เหมือนกันแต่ว่าของผมเองอ่ะจะคุมได้แค่ใน4มุมหลังของผมเองจุดบอดอันนี้ผมบอกเลยนะตั้งแต่เด็กเองอ่ะผม เป็นนักกีฬาที่ตีเดี่ยวไม่ได้อ่ะไม่ใช่ว่าตีไม่เป็นผมเข้าใจทฤษฎีเข้าใจหลักการหมดแต่ว่าอาจจะด้วยกล้ามเนื้อของเราอ่ะมันแข็งแรงไม่พอในเรื่องของเวลาที่โดนคู่ต่อสู้ตัดหยอดหรือว่าหยอดหน้าเน็ตอะไรเงี้ยเวลาที่ผมสามารถวิ่งเข้าไปตีได้มันเข้าไปตีได้แต่ว่าการวางตำแหน่งขาอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะเสียเปรียบแล้วผมไม่สามารถไปต่อลูกต่อไปได้สมมติผมตบปุ๊บคู่ต่อสู้อย่างโค้ชมาร์ทอย่างเงี้ยโค้ชมาร์ทชอบเกี่ยวเลี้ยวใช่ไหมผมสามารถวิ่งเข้าไปรับลูกเกี่ยวเลี้ยวของโค้ชมาร์ทได้แบบพอดีพอดีแต่พอโดนโค้ชมาร์ทผลักมาทีผมไม่สามารถกลับตัวไปได้แล้วอันนี้ก็คือจุดอ่อนของผมแต่ว่าตอนนี้พอผมมาตีคู่จุดบอดตรงนั้นมันหายไปเพราะว่าเราจะมีคนหน้าคอยช่วยเราอยู่แล้วใน2มุมหน้านะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะมาแชร์ trick ในการที่เราจะคุมพื้นที่4มุมหลังยังไงแล้วก็รวมถึงโปรแกรมในการฝึกซ้อมด้วยว่าทำยังไงที่จะทำให้เราเนี่ยได้ตีอยู่ใน4มุมหลังตลอดอย่างผมเองผมเป็นมือหลังนะผมจะทำยังไงให้ผมได้อยู่แค่4มุมหลังโดยที่เพื่อนเราเนี่ยจะต้องอยู่หน้าอย่างแรกเลยก็คือต้องเอาลูกลงตลอดอย่า save เพราะว่าถ้าเรา save เมื่อไหร่ปุ๊บคู่ขาเราก็ต้องแยกทีนี้เราก็จะไม่ได้คุมในพื้นที่ที่เราต้องการแล้วแต่ถ้าเกิดเรานวดลงไปเรื่อยๆค่อยๆเคาะค่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะได้อยู่โซนหลังแบบยาวๆนะครับผมแต่ทีนี้ประสิทธิภาพของการเคาะของการตบเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับในการฝึกซ้อมของเราด้วยว่าเราเนี่ยออกลูกได้แบบว่าแม่นยำขนาดไหนแล้วก็ต่อเนื่องเสถียรขนาดไหนด้วยนะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆเรียบเรียงเนื้อหาแล้วก็ทำความเรียนรู้ทำความเข้าใจกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับเดี๋ยวลองแยกกันนิดหนึ่งว่าระหว่าง basic ที่ถูกต้องกับการไปตีแบบว่ารูปเกมจริงเนี่ยมันต่างกันยังไงปกตินะเวลาที่เราสอน basic เด็กๆฮะให้วิ่งคอร์ดใช่ไหมอย่างแค่เวลาเราออกถอยหลังเนี่ยเราก็สไลด์2ครั้งใช่ไหมแล้วก็มาถ้าแบบว่าเป็น advance หน่อยก็คือให้กระโดด take ตัวแล้วก็สลับขาหรือว่าถ้าแบบพื้นฐานเด็กๆใหม่ๆสไลด์มาปุ๊บสลับขาตีอะไรแบบประมาณนี้ถามว่าแบบนั้นนะมันคือ basic ที่ถูกต้องแต่ว่าเวลาเรามาตีรูปเกมจริงๆอ่ะมันไม่สามารถใช้แบบนั้นได้ตลอดนะครับผมมันก็ต้องมีการพลิกแพลงแล้วก็ต้องดูรูปเกมเราด้วยอย่างแรกเลยนะครับผมถ้าเกิดเราตีตาม basic ตลอดเนี่ยอย่างแรกที่เราจะเสียเปรียบคือเราเสียเปรียบในเรื่องของการใช้กำลังแน่นอนว่าเราจะใช้แรงเนี่ยเยอะกว่าคู่ต่อสู้เยอะเลยนะครับผมเพราะว่าคู่ต่อสู้อ่ะบางคนเขาตีแบบรัดอ่ะคนที่เขาเข้าใจในเรื่องของวิธีการเคลื่อนที่แล้วเนี่ยเขาไม่ต้องสไลด์2อ่ะเขาแค่1แล้วเขานวดอ่ะเคาะไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆส่วนเราเองเนี่ยเราแบบว่าเล่นเก็บรายละเอียดแบบโอ้โหใช้แรงทุกลูกเลยสไลด์สไลด์ take ตบ take ตี take อะไรเงี้ยอย่างนั้นอ่ะถามว่าถ้าแรงเราเหลือเฟือโอเคคุณสามารถทำแบบนั้นได้คู่แข่งก็กลัวนะถ้าเจอคนที่แบบว่า take ตบ take ตบตลอดอะไรเงี้ยแต่นั่นหมายความว่าลูกที่ออกไปอ่ะลูกตบของเราก็ต้องมีประสิทธิภาพพอที่จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเขาเสียแต้มได้ต้องทำให้เขากลัวได้นะครับผมแบบไม่ใช่ว่าโอเคโอ้โหขยัน footwork ดีมากนะแต่ว่า handwork ไม่ได้เงี้ยตบแบบสเปะสปะตบออกตบแบบมี error ตลอดตบก็เบาหรืออะไรเงี้ยอย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์จะยิ่งเป็นผลเสียซะมากกว่าด้วยเพราะฉะนั้นก็เวลาเราตีเนี่ยเราต้องเรียนรู้การคุมพื้นที่ก่อนเวลายังออกโฟร์แฮนด์เนี่ยผมก็จะแค่เอื้อมตีอย่างงี้ เอื้อมตีนะครับผมหรือแม้แต่ถ้าไม่ได้เอื้อมรวบขาก็จริงแต่ผมจะพยายามไม่ให้ตัวเองเนี่ยลอยขึ้นมาจากพื้นสูงมากเพราะว่าเรานวดเนี่ยในการที่เราเคาะไปเนี่ยส่วนมากคู่ต่อสู้เขาจะเปลี่ยนทางผมก็ต้องคิดเอาไว้ก่อนล่วงหน้าเลยว่าพอเราตบไปเนี่ยไม่ได้ตบเพื่อตายนะตบเพื่อที่จะโดนเปลี่ยนทางแล้วเราก็จะขยับตัวไปตีอีกมุมหนึ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆรอจนกว่าคนรับเนี่ยเขาจะ error error ในที่นี้มัน error ได้หลายระดับตั้งแต่การออกลูกพลาดขึ้นมาทำให้เราได้ตบในตำแหน่งกลางคอร์ตที่เราถนัดแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มรูปเกมไล่กันหรือแม้แต่กระทั่งที่แบบว่า error แบบตีแป๊กตีออกเสียแต้มไปเลยแบบนั้นอันนั้นก็ถือว่าเป็นโชคดีทุกวันนี้ที่ผมตีกับเด็กๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นนักกีฬาเนี่ยผมจะใช้แรงตบอยู่แค่ประมาณสัก 80% แต่ว่าทีนี้ 80% ของแต่ละคนน่ะมันไม่เท่ากัน 80% ของผมเนี่ยอาจจะเท่ากับ 100% ของคนทั่วไปแบบว่าคนที่เพิ่งเริ่มตีแบดแต่ว่า 100% ผมก็อาจจะเท่ากับ 50% ของนักกีฬาระดับโลกหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนั้นๆนะครับผม ทีนี้ที่พูดถึงเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะว่าพอเราลดการใช้แรงเนี่ยจากเต็มที่ 100% เนี่ยให้มันต่ำลงมาเนี่ยอย่างแรกเลยที่เราจะได้คือเราจะออกลูกได้เสถียรมากขึ้นเพราะว่าจากลูกตบกลายมาเป็นลูกเคาะแน่นอนว่าความแม่นยำมันก็จะมากขึ้นนะครับผมและอย่างที่2เลยคือเรื่องของ heart rate ถ้าเกิดว่าเราใช้ลูกตบเต็มแรงตลอดเนี่ยยังไงการเต้นของหัวใจของเราเนี่ย heart rate มันเพิ่มขึ้นไวอยู่แล้วนะครับผมก็ลองลดแรงตรงนี้ลงแค่2ส่วนนี้ได้ในเรื่องของการ control กับควบคุม heart rate ได้เนี่ยแล้วก็คุมพื้นที่ได้ง่ายขึ้นเนี่ย3ส่วนเนี้ยผมมองว่าแบบโอเคแล้วอันนี้คือการคุมพื้นที่ที่ดีและถูกต้องนะครับผมก็เดี๋ยวลองให้ไปดูเนื้อหาในคอร์ตกันเลยนะครับตอนนี้คอร์ตว่างแล้วนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะจำลองโปรแกรมนะครับผมแล้วก็ลองเอาไปฝึกตามกันดูนะครับก็ตอนก่อนน็อกลูกเนี่ยผมวัด heart rate ของผมเนี่ยอยู่ที่ 93 นะครับแต่ว่าตอนนี้พอน็อกลูกไปก็ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสัก101นะครับผมประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดู 2 แบบนะครับว่าการคุมพื้นที่การตีแบบว่ามีแผนนะครับผมก็เราแบบแผนเกมเอาเลย กับการตีแบบว่าแบบบ้าระห่ำใส่สุดนะครับผมว่า heart rate เนี่ยมันจะแตกต่างกันขนาดไหนแล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาได้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะจำลองจากการคุมพื้นที่แบบว่าละเอียดละเอียดเลยนะครับผมก็คือจะไม่ได้มีการตบเต็มแรงเลย เราจะนวดไปเรื่อยๆแล้วก็ลองจินตนาการไปว่าข้างหน้าของผมเนี่ยมีคนยืนอยู่ มีคนยืนคุมหน้าให้ทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ยไม่สามารถวางสั้นได้เพราะว่าเราจะมีมือหน้าอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมตบไปเนี่ยไม่ว่าจะตบตรงหรือตบ cross เนี่ยเขาจะต้องวางครึ่งกลับมาให้ผมอันนี้คือโปรแกรมที่เราเซตกันไว้กับเพื่อนนะครับผมก็ถ้าผมตบตรงเขาจะวาง cross ก็โดยก็เหมือนรูปเกมทั่วไปเลยนะครับผมแต่แล้วถ้าเกิดว่าผมตบ cross เขาก็จะวางตรง ผมก็จะต้องวิ่ง cover เอาแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปสาธิตให้ดูให้จะได้เห็นภาพเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะติดไมค์ไปพูดไปนะครับผม heart rate ผมอาจจะขึ้นสูงกว่าปกตินะครับผมเดี๋ยวลองดูก่อน รูปเกมจะประมาณนี้ในโปรแกรมของเรานะครับผมนี้เขายกขึ้นมาใช่ไหมถ้าเกิดผมตบตรงเนี่ยเปรี้ยงปุ๊บเขาก็จะวาง cross ผมก็จะต้องกลับมาวางกลับอย่างเงี้ยโดนผมตบตรงปุ๊บเขาก็จะวาง cross ก็ต้อง cover กัน ผมตบ cross เขาวางตรง เราสามารถเคลื่อนที่เข้ามาดักก่อนได้นะผมเงี้ยผมเคาะ cross วางตรงกลับ อันนี้คือโปรแกรมที่เราเซตขึ้นมา ทีนี้เดี๋ยวลองดูผมจะขอหยุดพูดนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าพูดไปเงี้ยเท่ากับว่าผมหายใจออกอยู่ตลอดเวลา ผมไม่สามารถควบคุมลมหายใจได้ก็เดี๋ยวลองให้ดูรูปเกมกันว่า เราเอาไปใช้ในรูปเกมจริงมันจะเป็นประมาณไหนนะครับผม โอเคครับผมก็ลองตีไปเมื่อกี้ไม่แน่ใจนะว่าประมาณกี่ลูกแต่ว่าลองดู heart rate ตอนนี้ heart rate ของผมอยู่ที่ประมาณ 122 นะครับผมก็ถือว่าขึ้นมาประมาณ 20 จุดก็ถือว่าโอเค 120เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แต่ว่าถ้าเกิดผมพูดไปเรื่อยๆแบบนี้มันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ขึ้นมา 140 แล้ว เหนื่อยตอนพูด เพราะฉะนั้นเวลาไปตีเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้ก็เก็บแรงที่จะพูดเอาไว้แบบเอาไว้ตีดีกว่าไม่หายใจตอนนี้อยู่ประมาณ 150 แล้วโอเคครับนิ่งตอนนี้มันนิ่งอยู่ที่ 158 แล้ว แล้วเดี๋ยวผมลองใส่สุดให้ดูว่าจะทะลุ 180 หรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ เร่งไปเมื่อกี้นะขนาดแค่แบบว่าตีว่าจำลองว่าแต้มเดียวนะแล้วผมเร่งแบบว่าเร่งสุดตัวเงี้ย ตอนนี้ heart rate ขึ้นไป180อะ183เราคิดดูว่าสภาพนะว่าเราต้องตีกันอย่างเงี้ย21แต้มอะ ยังไงก็อยู่ได้ไม่จบเกมนะถ้าเราตีใช้แต่กำลังแบบโดยที่เราไม่มีแผนในการตีอะไรเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาขยายความเพิ่มเติมแล้วกัน โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะแนะนำในเรื่องของโปรแกรมที่เราจะเซตกันไว้ก่อนนะครับผมสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องคุยกันไว้เนี่ยคือ ถ้าเราตบตรงเพื่อนเราจะต้องวาง cross วาง cross เนี่ยไม่ใช่การวางสั้นนะขอเป็นวางยาวมาอยู่ในระดับครึ่งคอร์ตเลยนะครับแต่ว่าคอร์ตเน้นเป็นเลียดคนรับก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะครับผมในการฝึกแจกลูกนะครับผมแล้วก็ ถ้าเราตบ cross เนี่ยก็ให้เขาวางตรงเท่ากับว่าตอนนี้พอโปรแกรมเนี่ยมันถูกเซตขึ้นมาเราสามารถรู้อนาคตได้อยู่แล้วว่าลูกจะไปทางไหนซึ่งโปรแกรมอันนี้มันถูกเซตมาให้มันดูคล้ายกับรูปเกมในการตีจริงๆนะครับผมโดยสัญชาตญาณโดยทั่วไปเลยเราตบตรง เพื่อเรายืนอยู่หน้าช่อง cross มันก็จะว่างคู่ต่อสู้เขาก็พยายามที่จะสาด cross หรือว่าเราตบ cross นะครับผมเพื่อเรายืนหน้าช่องทางตรงตรงนู้นมันก็จะว่างเขาก็จะวางตรงกลับมาอันนี้คือโปรแกรมที่เราเซตมาให้มันใกล้เคียงกับการตีจริงมากที่สุดนะครับผมทีนี้ลองดูถ้าเกิดว่าเราจะตีคุมพื้นที่เนี่ยลองดู step ขาที่ผมเลือกใช้ก่อนเลย step ขาเนี่ยจะสามารถสไลด์ก็ได้หรือก้าวก็ได้นะครับผมเวลาก้าวเนี่ยถ้าเรายืนจากจุด center ค่อนมาทางข้างหลังนะครับผมเพราะว่าด้านหน้าเรามีคนคุมอยู่ให้อยู่แล้ว เวลาที่เราจะถอยเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบสไลด์แบบว่าสไลด์แบบทีๆอย่างนี้เราสามารถค่อยๆเดินได้อาจจะเดินอย่างนี้เลยก็ได้นะครับผมพอมาจบด้วยขาขวา อันนี้ผมจำลองด้วยผมถนัดแขนขวาเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนถนัดแขนซ้ายก็ออกอีกแบบหนึ่งนะครับนี้ แขนขวาเนี่ยมันก็จะต้องจบยังไงก็ได้จบให้ด้วยเท้าขวา พอเท้าขวาอยู่หลังปุ๊บเราแจกลูกไปเนี่ยอันนี้คือต้องไปซ้อมกันเยอะๆทำให้มือเราเสถียรมากที่สุดทำให้มือเราแม่นให้ได้นะครับผมเพราะเวลาเราตีไปแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบก้าวขากลับเข้ามาพร้อมกับมือนี้ถ้าเกิดว่าเป็น basic อะเวลาที่เราตีโค้ชจะสอนให้ตีไปพร้อมกับก้าวขา แต่ว่าเวลาที่เราคุมพื้นที่จริงๆอะมันไม่จำเป็นต้องใช้ step นั้นเสมอไปนะครับผมเวลาเราตีเนี่ยออกลูกปุ๊บเราดูก่อนว่าลูกเราออกไปยังไงขายังไม่ต้องรีบแล้วค่อยเดินกลับเข้าก็ได้ มันก็จะกลับมาตรงนี้พอดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดู นี่ครับเดินออกมาปุ๊บซัด ค่อยๆคุมพื้นที่อย่างนี้ สำคัญที่สุดเราต้องขยับตาม เนี่ยเดินตามไปจุดที่เราคิดว่าลูกจะไปเราเนี้ยเรารู้อยู่แล้วเขามาตรงเราก็เดินตามตรง ตอนเราตบคอร์สเขาจะวางตรงเราก็เดินตาม ง่ายๆแค่นี้เลย นี่นะครับผมขาขวาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องรีบสลับเข้าไปอันนี้คือการคุมพื้นที่ส่วน step ที่เราจะใช้เดินออกไปในทางมุมเฉียงนะครับผมก็คือพอเราตีเสร็จปุ๊บเราก้าวเข้านี่แล้วก้าวซ้ายขวามันก็จะถึงพอดี ทุกอย่างเนี่ยเวลาที่ผมสอนเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนง่ายหมดแต่ว่าอันเนี้ยผมสอนคนที่มีพื้นฐานมาอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เอาไปต่อยอดกันเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับผม เล่นกันแบบง่ายๆนี่คุมพื้นที่ไว้ ออกลูกให้จิกไว้แล้วคุมเอาลูกลงไว้ตลอด นี่พื้นฐานง่ายๆเราลงคอร์สก็เข้าไปดักด้วย เอาลงตรงก็รอโดนเปลี่ยน โอเคครับผมรูปเกมโปรแกรมของเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่คิดว่าโปรแกรมนี้เป็นประโยชน์แล้วก็เรามีสมาชิกซ้อมเนี่ยมีจำนวนจำกัดมีแค่ 2-3 คนเนี่ยเอาโปรแกรมนี้ไปใช้ได้เลยนะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้นั่งพักมาประมาณสัก5 นาที heart rate ผมก็กลับมาเป็นปกติแล้วเมื่อกี้สงสารตัวเองมากเลยนะคือตีไปมันเหนื่อยไปมันไม่ได้เหนื่อยตอนตีแต่ว่ามันเหนื่อยตอนพูดหลายๆคนเนี่ยแบบจะรู้เลยนะว่าเวลาเราออกกำลังกายอยู่เวลาวิ่งอยู่แล้วแบบใครมาชวนคุยหรือเราต้องพูดอะไรไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบมันเหนื่อยอ่ะเพราะว่ามันคุมลมหายใจไม่ได้ปกติเวลาถ้าเกิดผมตีในรูปเกมเนี่ยเหงื่อผมออกช้ามากแทบจะไม่มีเหงื่อแล้วแทบจะไม่เหนื่อยด้วยเพราะว่าเวลาเราตีไปเนี่ยเรามีสมาธิเราใช้อยู่กับการควบคุมลมหายใจการคุมจังหวะการเคลื่อนที่อะไรพวกนี้นะผมแต่ว่าพอเราต้องตีไปด้วยพูดไปด้วยสอนไปด้วยเนี่ยทั้งสมองเราก็ต้องคิดอะไรเงี้ยแล้วก็คุมลมหายใจมันก็เพี้ยนเพราะว่าเวลาพูดคือการหายใจออกมันก็จะดันออกไปเรื่อยๆทั้งที่จังหวะนั้นผมควรจะต้องคุบอากาศหายใจเข้าอะไรอย่างงี้นะครับผมมันก็จะเพี้ยนไปก็ตอนนี้เอาเป็นว่าโปรแกรมที่ผมคิดอันเนี้ยมาผมมองว่ามันเป็นการฝึกแบบเป็นการตีโปรแกรมที่รู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็มีประโยชน์นะครับผมทั้งกับคนบุกแล้วก็คนรับนะครับผมคนรับเราก็ต้องโฟกัสด้วยบางทีที่ผมเห็นเด็กๆหลายคนเวลาที่เราออกโปรแกรมไปให้เนี่ยแล้วมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพแบบตามที่เราต้องการเนี่ยอย่างแรกเลยบางทีพอคนบุกเนี่ยจริงจังมากแต่คนรับเนี่ยวันนั้นแบบไม่มีอารมณ์ตีไม่อยากตีตีทิ้งตีขว้างเงี้ยกลายเป็นว่ามันจะไม่ได้ประโยชน์เลยสักคนนะครับผมพอฝ่ายบุกออกลูกไปปุ๊บฝ่ายรับตีเสียตีออกตีอะไรเงี้ยแบบพอมันรูปเกมมันไม่ต่อเนื่องเนี่ยการตีโปรแกรมมันไม่ต่อเนื่องมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นก็พยายามเอาวันที่ทั้งสองคนเนี่ยพร้อมกันจริงๆแล้วก็ตั้งใจใส่ใจทุกรายละเอียดเวลาตีเสียแน่นอนว่าคนเรามันตีเสียกันได้แต่ว่าพอเราตีเสียแล้วเนี่ยเราจะต้องคิดตามด้วยว่าที่เราตีเสียเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วมันมีแนวทางการแก้ไขแบบไหนซึ่งแบบเราต้องพยายามตีกันให้ได้นานที่สุดไม่ใช่ว่าตีเสร็จตีเสียแล้วเอาใหม่เอาใหม่อย่างเดียวมันไม่ใช่แค่การเอาใหม่นะถ้าเราอยากจะได้ประโยชน์สูงสุดมันต้องคิดตามด้วยว่า ก่อนที่จะเอาใหม่เนี่ยเราต้องไม่ผิดพลาดแบบเดิมหรือว่ามันมีแนวทางการแก้ไขแบบไหนก็ต้องคิดพลิกแพลงไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคโปรแกรมมันถึงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็เดี๋ยวผมมีโปรแกรมดีๆอะไรที่จะมาแนะนำให้เอาไปฝึกกันนะครับผมก็รอดูติดตามกันในคลิปถัดๆไปนะครับขอบคุณครับ